โอเคครับนี่ก็เป็นเส้นทางนะครับที่จะไปโครงการโชว์วิลล่าการ์เด้นโฮมนะครับ ออกจากขอนแก่นมานะครับ นะฮะ ก่อนที่จะถึงสี่แยกนะครับบ้านทุ่มท่านจะเห็นสะพานลอยนะครับ ของทางโรงเรียนนะครับ บ้านทุ่มประชานุเคราะห์นะครับ เมื่อท่านเห็นสะพานลอยนะครับข้างหน้าจะเป็นไฟแดงนะครับเราไม่ต้องถึงไฟแดงมันจะมีป้ายยูเทิร์นนะครับ ตรงนี้ฮะเราก็ยูเทิร์นเลยครับเนี่ยฮะตรงป้ายยูเทิร์นตรงนี้นะครับ อ่าเราสามารถยูเทิร์นกลับตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อไปยังตำแหน่งโครงการโชว์วิลล่าการ์เด้นโฮมนะครับ ตรงนี้เราก็รอข้ามถนนนะครับ หรือนะครับเราสามารถไปยูเทิร์นได้ตรงสี่แยกบ้านทุ่มเลยก็ได้นะครับนะฮะตรงนั้นจะมีไฟแดงนะครับ สามารถยูเทิร์นได้สองช่องทางนะครับ ในกรณีที่เวลาเส้นทางมีรถเยอะก็ไปยูเทิร์นที่สี่แยกไฟแดงนั้น จะสะดวกนะครับแต่ถ้าช่วงไหนที่ไม่มีรถนะครับก็ยูเทิร์นได้ตรงนี้นะครับ หรือว่าช่วงตรงไหนที่รถไม่เยอะนะครับ ทางสัญจรสะดวกก็สามารถยูเทิร์นตรงนี้ที่ผมกำลังยูเทิร์นได้เลยนะครับ แล้วก็ยูเทิร์นกลับไปแบบนี้นะครับ ยูเทิร์นกลับมานะครับ เมื่อเรายูเทิร์นกลับมาแล้วก็ให้เราตีไฟเลี้ยวซ้ายไว้เลยนะครับ นะฮะ จะเห็นปั๊มนะครับ น้ำมันอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ชะลอดูรถด้วยนะครับว่ามีรถไหมนะครับรถวิ่งมาไหมนะฮะ โอเคแล้วเราก็เลี้ยวตรงนี้เลยครับนะฮะบ้านมะลิวันบ้านแดงใหญ่นี่นะครับ นี่ฮะ แล้วก็เข้าไปจากตรงนี้นะครับประมาณสองกิโลนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งขวามือนี่จะเป็นกำแพงโรงเรียนนะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ นะฮะ ส่วนฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับจะเป็นเทศบาลนะครับ นี่นะฮะ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้จะเป็นเทศบาลนะครับ ของบ้านทุ่มนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะมีตู้กดเงินทุกอย่างครบนะครับสาธารณูปโภคครบแล้วเสร็จอยู่ตรงนี้เลย นะครับ นี่ครับเทศบาลนะครับ ตรงนี้ก็ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติขอนแก่นนะครับก็เข้าไปตรงนี้นะครับ ครับจากตรงนี้ไปก็สองกิโลเมตรนะครับนะฮะ โซนนี้นะครับจะเป็นโซนหมู่บ้านจัดสรรนะครับ เป็นหมู่บ้านจัดสรร นะฮะหลายโครงการนะครับ ที่มาขึ้นอยู่ถนนเส้นนี้นะครับ โครงการโชวิลล่าการ์เด้นโฮมนะครับจะติดถนนเส้นนี้เลยนะครับจะไม่ได้เข้าซเข้าซอยหรือ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปไหนอีกนะครับก็คือตรงไปจะเจอเลยนะครับ นะฮะจะอยู่ขวามือนะครับเมื่อเราขับรถไปถึงโครงการนะครับ เฟสนี้นะครับมีอยู่สามหลังนะครับ มีอยู่สามหลังเท่านั้นนะครับก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับแปลงนี้นะครับเฟสนี้ นะครับเนื้อที่นะครับหกสิบห้าตารางวาขึ้นไปนะครับมีอยู่สามแปลงนะฮะ พร้อมบ้านนะครับสไตล์โมเดิร์นหนึ่งชั้นครึ่งนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำนะฮะ นะครับ จะสร้างขึ้นตรงนี้นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านที่เขาสร้างขายนะครับเป็นหมู่บ้านจัดสรร นะครับ นะฮะ แต่ว่าทำเลของเราก็คือติดถนนเส้นนี้เลยนะครับอยู่ขวามือผมนี้ครับเนี่ยฮะก็คือโครงการบ้านมะลิวันนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็กำลังจะขยายเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้อยู่ซ้ายมือนะครับเข้าไปในซอยนี้นะครับนี่นะฮะเข้าไปในซอยนี้ก็จะมีโครงการเยอะมากมายนะครับ นี่นะฮะตามป้ายเลยครับแต่ว่าต้องเข้าไปในซอยนะครับขวามือก็โครงการบ้านหนึ่งหลังเหมือนกันนะครับ อ่านะครับตรงนี้นะครับก็ถึงที่แล้วนะครับแปลงที่ผมจะลงนะครับโครงการนะครับ อยู่ตรงขวามือนี่เองนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศให้ดูนะครับ ข้างหน้านะครับติดกับโครงการผมก็จะเป็นโครงการคาซ่านะครับ คาซ่ามาริวัตครับ แต่ของผมถึงก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า หน้าโครงการเรานะครับ เป็นอย่างไร นี่ก็คือโครงการโชวิลล่าการ์เด้นโฮมนะครับจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน นี่นะฮะ ตั้งแต่เสาต้นนี้นะครับ หน้ากว้างไปถึงตรงนู่นนะครับ ประมาณสามสิบ หกเมตรนะครับหน้ากว้างสามสิบหกเมตรนะครับตรงนี้ นะครับ นี่นะฮะ ติดถนนเส้นเมนนะครับนะฮะ ติดถนนเส้นเมนเลยไม่ได้เข้าซอยนะครับตรงมาจากถนนมะลิวันสองกิโล นะครับก็ถึงเลยนะครับ เห็นนะตอนนี้ที่ดินของเรานะครับ ก็ถมแล้วเรียบร้อยนะครับ นะถมแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณเขตนะครับ หน้ากว้างสามสิบหกเมตรนะครับ แบ่งออกเป็นสามแปลงนะครับ แล้วก็ลึกประมาณยี่สิบหกเมตรนะครับ ยาวสุดยี่สิบหกเมตรแล้วก็ ด้านหลังมันจะเฉียงเข้ามาลึกประมาณยี่สิบสองถึงยี่สิบหกเมตรนะครับนี่นะฮะนี่ก็เป็นที่ดินนะครับ แปลงนี้นะครับ โซนนี้นะครับก็เป็นบ้านจัดสรรนะครับนะฮะ ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ ได้บ้านสามหลังนี้ไปนะครับก็คือ เราจะเว้นระยะด้านหน้าไว้ให้เยอะๆนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าที่ได้บ้าน แปลงนี้นะครับ สามารถทำกิจกรรมได้ในอนาคตนะครับเพราะว่าโซนนี้เป็นโซนหมู่บ้านนะครับ โครงการจัดสรรขึ้นทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าท่านจะ เปิดร้านค้านะครับหรือว่าค้าขายหรือว่าทำกับข้าวขายนะครับหรือว่าอะไรก็ตามในกรณีที่ท่านซื้อแปลงนี้ ท่านจะสามารถ มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมนั้นๆได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะเว้นด้านหน้าไว้ให้นะครับแล้วก็เราจะสร้างบ้านขยับมาทางด้านหลัง นะครับ เพื่อที่จะให้ท่านมีพื้นที่ในการทำธุรกิจของท่านในอนาคตนั่นเองนะครับ และนี่ก็เนี่ยนะครับแปลงที่ดินนะครับทุกคนนี่นะฮะ ผมก็พาทุกท่านมาชมแปลงโครงการที่ผมจะลงนะครับโครงการโชวิลล่าการ์เด้นโฮมนะครับแปลงนี้มีอยู่สามหลังเท่านั้นนะครับ นะครับเปิดให้จองแล้วนะครับสามารถโทรติดต่อผมศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สอง เก้าได้เลยนะครับ นะสามารถนัดพบปะพูดคุยแล้วก็ มาชมสถานที่จริงนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูนะฮะว่าบรรยากาศมันสวยงามแค่ไหนนะครับ นะตรงนี้นะครับ ข้างในนู้นก็จะเป็นโครงการหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะครับคือปกติเนี่ยโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับทุกท่านต้องทราบว่าเขาไม่ให้ ค้าขายในโครงการหมู่บ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับนะฮะแต่ของผมเนี่ยโครงการนี้นะครับมันติดถนนอยู่แล้วนะครับแปลงนี้ทุกท่านสามารถทำธุรกิจของท่านได้เลยนะครับสามแปลงนี้ทำเลดีมากๆนะครับถนนเส้นนี้ นะครับจากมะลิวัลย์เข้าไปนะครับก็ไปทะลุไปนู่นนะครับ สนามกอล์ฟแคนคูนนะครับยาวไปเลยครับนู่นแหละฮะได้เลยนะครับสามารถทะลุออกบายพาสเส้นนู้นได้นะครับ นะแล้วก็โซนนี้นะครับเป็นโซนหมู่บ้านจัดสรรนะครับซึ่งคนที่มาอยู่ ในโครงการหมู่บ้านต่างๆเนี่ยจะมีจำนวนที่เยอะมากนะครับ ท่าน ได้ทำเลที่ไว้เหมาะสำหรับทำธุรกิจแล้วนะครับตรงนี้นะฮะนะครับ นะไม่ว่าจะเปิดร้านอาหารหรือเปิดอะไรก็ตามนะครับผมว่าที่นี่เหมาะที่สุดแล้วนะฮะ ถ้าท่านมีเชื่ออะไรท่านมาดูครับนะครับนัดผมนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่า มันเหมาะไหมที่ผมพูดไปนะครับ นะฮะ สวยมากครับทุกคน ก็ใครสนใจนะครับก็อย่าสามารถติดต่อผมได้ตามเบอร์นะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สอง เก้าคุณโชนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้ามาดูสถานที่จริงนะครับนะ นะครับ นะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ เมื่อเราขับถนนออกมานะครับ
ห้าหนึ่งสามหนึ่งสี่
ประมาณสองกิโลเมตรนะครับเราก็จะเจอถนนมะลิวัลย์นะครับ
คาลานั่นเองนะ
ถนนมะลิวัลย์ตรงนี้นะครับ
เป็นภาษาอังกฤษนะครับเนาะ
ที่เราเลี้ยวเข้าไปเมื่อกี้นะครับ ทุกคน
เนี่ยบอกได้เลยว่าเข้าชมฟรีห้ามพลาดเลย
นี่นะฮะ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าเมืองขอนแก่นไปเลยครับ ผมนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาเราก็ไปบ้านทุ่มนะฮะ
นะครับขึ้นแล้ว
ไปหนองเรือชุมแพนะครับ เส้นถนนมะลิวัลย์เส้นนี้นะครับ ทุกคน
ตามสามสิบเก้านะครับชั่วโมงนี้มาถึง